นี่ร้านพุทธศิลป์ครูโน๊ตลพบุรีอุปกรณ์พร้อมหมดแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับผมสแกนราหูฐานที่ผมปั้นขึ้นมา อันนี้คือเครื่องที่เป็นทางการนะไว้สแกนนะครับ ถ้าผมก็ไม่ละเอียดไม่ใช่เครื่องละแสนแบบเขา ก็ ก็ยังไงก็เป็นพวกอะไรฟันเฟืองคาร์ดหรืออะไรรถยนต์อะไรอุตสาหกรรมที่หักหรือมาให้ผมปั้น ก็ลองเอางานมาดูถ้ายังไงก็ลองโยนงานให้ผมดูนะครับ อันนี้ผมก็พร้อมไว้เพื่องานอุตสาหกรรม ก็ ก็พร้อมหมดแล้วครับ แล้วผมก็มาเอาสแกนเนอร์เนี่ยผมเมื่อก่อนผมใช้ตัวละสามร้อยนะ พอเอาโปรแกรมเครื่องแพงเครื่องพวกเนี้ยเครื่องแพงพวกเนี้ยเข้าไปใช้ตัวละสามร้อยเนี่ย โอ้โหไม่ใช้ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวผมทำให้ดู ก็มีอันนี้ตัวละหมื่นกว่าบาท ก็จะละเอียดหน่อยอะ เข้าไปสแกนเล็กๆได้ จับยากเหลือ คอมผมไม่แรงเลยล่ะ อ่ะเดี๋ยวดู ลองใจเย็นๆค่อยๆจับจุดไปหมุนหมุนค่อยๆหมุนไป ให้เก็บโพลีกอนไว้ เดี๋ยวสแกนให้ดูสักนิดนึงนะ เครื่องสแกนละเอียดก็ต้องแรงด้วย แต่ส่วนมากผมเตรียมไว้ทำพวกอะไรอุตสาหกรรมเอาไว้ทำพวกฟันเฟืองแต่พวกพระผมปั้นเองดีกว่า เร็วกว่าเยอะเลย เอาไว้ สมมุติลูกค้าให้โครงสร้างมาปุ๊บแล้วเราก็ใส่ลายได้ผมก็เตรียมไว้ ก็ได้หลายรูปแบบทั้งโรงงาน ถ้าใครฟันเฟืองหรืออะไรอะไรหักไม่ต้องอยาก สั่งจากต่างประเทศก็มา จ้างผม เขียนไฟล์แล้วคุณได้ไฟล์คุณก็ไปถอดได้เป็นร้อยเป็นพันอย่าง ที่ผมโพสต์มือปืนแล้วก็เครื่องยนต์อะไรเงี้ย ได้แค่ไฟล์แล้วคุณก็เข้าลงหล่อฉายออกมาของเครื่อง ซี เอ็น ซี ผมก็จัดการไฟล์คุณคุณก็แค่เอายื่นไฟล์นี้ไป จ้างเขาอีกทีหนึ่งก็ได้แล้ว คุณมีแค่ไฟล์คุณก็จ้างคนหล่อ ซี เอ็น ซี จ้างคนขัดงานพอหล่อออกมาเท โลหะออกมาคุณก็จ้างคนขัดอะไรพวกนี้ ต้องค่อยๆเลื่อนนะเนี่ย เครื่องผมไม่แรง อ่ะ เดี๋ยวลองดู อันนี้คือเครื่อง เครื่องแพง ดูดิมันจะละเอียดขนาดไหน สี่สิบห้า กี่พิกเซลวะเนี่ย เดี๋ยวมาดูเครื่องละสามร้อยกัน ผมก็จนนะ เครื่องหมื่นนี่ก็ถือว่าแพงผมแล้ว เนี่ยผมเอายางมามัดกลายเป็นตัวหุ้มกันกระแทกเลย มาอย่าดูเครื่องละสามร้อย <laughs> Xbox เอาเครื่องเกมมาแปลงเป็นเครื่องสแกนเนอร์ ก็ได้ตัวโปรแกรมตัวแพงมาช่วยอะไรเงี้ยครับ ไอ้ตัวแพงมันก็ได้โปรแกรม Xbox มาช่วยเหมือนกันนะ แบบทุกคนก็ support กันไป support กันมา นี่ผมแค่สแกนนิดเดียว <laughs> ได้แค่นี้ โอเค เดี๋ยวมาดูเครื่อง Xbox กันมั่ง เครื่อง Kinect สามร้อยกว่าบาท กับเครื่องละหมื่นกว่าบาท แต่ไอ้เครื่องแพงมันต้องสแกนนานๆเนี่ย มันละเอียดเนี่ย สแกนละเอียด โอ้คอยนานเลย โอเคครับ ผมก็เตรียมพร้อมไว้ให้กับ เผื่อโรงงานอุตสาหกรรมอยากสั่งงานผมเผื่อ อะไรเงี้ย รถยนต์เครื่องบิน แค่อะไหล่ตัวตะของ่ายๆอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ต้องสั่งจากต่างประเทศนะ คุณก็มาสั่งผมทำไฟล์ แล้วคุณก็ไปเข้าโรงหลอม ผมก็จะบอกขบวนการผม ทำให้คุณได้ <laughs> คุณก็ อืม ก็ลองดูครับ ถ้าเกิดยังไง โรงงานหรือบริษัทไหนสนใจก็ติดต่อมานะครับ แต่งาน ร้านพุทธศิลป์ สามดีครูโน๊ตลพบุรี รับสอนรับงานศิลปะ ศูนย์เก้าสอง สี่แปดห้า สี่เก้าสามห้า พวกงานสุจริตแต่ก็ไม่ค่อยโยนเข้ามาไว้ใจเด็กๆเลยนะ กลัวผมก็กลัวเหมือนกัน กลัวผมจะไปพวกพวกวิชาชีพ พวกก่อการร้ายอย่างเงี้ย มาก็ อะไรให้จ้างผมเขียนไฟล์ปืนแล้ววันหนึ่งอะผมอดตายอ่ะ ผมกลัวจะไปเดินทางสายไม่ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่พวก สุจริตอะไรก็ไม่เคยคิดถึงเราอ่ะ เนี่ย ได้แค่เนี่ย ต้อง ต้องเล่นกันนานๆเลยนะ รายละเอียดของผิว <laughs> ได้แค่จมูกแล้วก็ตานิดหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวมาดูคลินิกกันบ้าง ผมขอหยุดคลิปนี้ก่อนละกัน โอ้โหละ